ร้องเพลงสิร้องเพลงเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว คุณพ่อร้องเพลงเทียนหมี่มี่เลย
ระวังหัวปุ๊กร้องไห้นะร้องไห้นะ ร้องไห้นะ
ไม่ต้อง ปีหมูเหรอลูกนะ ปีหมูเหรอลูก ลองปัง
ไปเร็วขอชุดเร็วๆเปียกละ
ลองลอง
เร็วๆ คุณว่าไม่นอนแน่เลยเดี๋ยวต้องเรียกให้ป้าเอมาไล่กันเลย
ใช่
มาเร็วไปนอนไปอาบน้ำเลยลูก
ดูสิดูสิ
แรงเหลือมาก
ก็ใช่ไง วันๆน่ะอยู่กับแรงเนี่ย พี่คูณบอกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
พอ
หมดแรงตรงปวดท้องนี่แหละปวดหลังเลย
น้องพอ
เออ
พอครับ พอ
พอครับอาบน้ำลูก
ไปดีไลฟ์แล้ว
นี่ไงเขาโกรธอันนี้นะ
เขาโกรธแค่อันนี้เอง
หนูฟันขึ้นสี่ซี่แล้วนะรู้เปล่า
เหงื่อแตกพอยัง พอจะอาบน้ำยัง
เหมือนบ้าพลังอะ เนาะ
ใช่ก็เป็นอย่างนั้น
เหมือนพอบ้าพลัง
ผู้นั้นร้องเพลงดิอย่าหันไปยิ้มให้เลยไปเลยร้องเพลงดิร้องเพลง
ลงปัง
ไปเลย
ของเรา
เห็นมายิ้ม
<laughs> มาหา daddy มา มา daddy มา มา daddy มาจับมือจับมือจับมือ
อ๋อจะร้องเพลงเอง จับไมค์ละ อ่ะลองฟัง
พอครับ
ไม่น่าเชื่อ สวยไหม
เสื้อสวยไหมครับทุกคน เสื้อจีนสวยมากเดี๋ยวเราจะใส่ไป ขออ่างเปาคุณหญิงย่าแล้วก็อากงนะ
ของ QD Little Thing หล่อ
QD Little Thing สวยดี ส่งมาให้ผ้านิ่มจ้ะแต่ผ้าดูแพงมากแต่ใส่สบายนะ
นี่พี่กูลเราคงไม่ได้ซักแล้วเนาะ
ไม่แล้วครับไม่ทันแล้วครับ
มันยับหมดแล้วอะครับ Listen to music ไปไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดึงเสื้อคุณแม่ครับอย่าดึงเสื้อหมามีเสื้อหมามีแพงมาก
ลงเรา ว้าย ทำเสียงหมูอ่ะเขาชอบทำเสียงแบบเนอะดู
ทำเกียงหมู อีกทีอีกทีอีกที
โอ้หอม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 โอ้ยทำจมูก หอมมาตั้งแต่จมูกหมูด้วย เห็นปะเห็นปะ โอเคค่ะโอเคครับ
ไปอยากบ้าพลังต่ออยากบ้าพลังต่อ
แต่ว่าตอนนี้กำลังเกี่ยวเสื้อแม่ไปหมดแล้ว ดูบินละบินละ
มีคนถามว่าคลานได้ยังอย่างที่เห็นนะฮะผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ก็เคลื่อนที่ได้อะ
ได้แล้วครับ นี่ไงไม่คานไม่ได้เรียกอะไร
น้องพอไปเร็วพี่อุ่นเปิดน้ำให้แล้วเร็วๆครับ
ไปไปไป
น้องพอไปอาบน้ำเร็ว
มา ดู พี่ ดูหน้าไปงัดตรงนี้ โอ๊ย
ดีแล้วครับ
ดีแล้วเนาะ
แต่ละรองเท้า เท้าเกี่ยวทั้งสองข้างเลย
ตายแล้ว เจ็บแล้วทีที่นี่เจ็บ
อ๋อเกี่ยวชุดจ๋าเหรอ
งูเขาอ่ะ
ชุดแม่ก็แฟชั่นเหลือเกิน
ดูดิ เกี่ยวสองข้างเลยไปดูลูกไปเลย
มาไป
ก็ไม่ต้องเกี่ยวทั้งแม่
ถอดเสื้อก่อน
อาหมูเอ้ย
อุ้ย เปียกหมูเปียก
ว้าย ว้าย
โอ้ยหนูเหนื่อย
หนึ่งสองสาม
โอ้ย หัวเราะอะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่นอนแล้ววันเนี้ย
ถ้าน้องปอโกรธพี่คุณก็โกรธน้อง
เหนื่อย
แม่ไปช่วยเขากัน
ปอ ไม่ให้น้องปอนอนด้วย
ไปละ ไม่ไหวละเหนื่อยมาก
หัวเปียกหมดเลย
ง่วงต้องนอนละ เพิ่งลงจากเครื่องบินมาครับแล้วก็ถูกลากไปงานมา
หัวเปียกหมดเลย
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย ไว้ไลฟ์กันใหม่ ขอบคุณครับ ลืมไปแล้วเนี่ยวันนี้วันเกิดเนี่ย บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับ